โบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ สิบหก เปิดเผยความลับวิชาเทพสายฟ้าเหินของโบรูโตะและมีคนแอบสารภาพรักหรือว่านี่นะครับจะเป็นว่าที่เมียของโบรูโตะล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับโบรูโตะทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นโบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ สิบหก นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตอนเลยที่น่าสนใจนะครับเพราะเป็นเรื่องราวที่กำลังเข้มข้นเข้าสู่การต่อสู้ใหม่แล้วนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของโบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ สิบหก เป็นเหตุการณ์นะครับย้อนอดีตกลับไปตอนที่โบรูโตะนั้นได้ฝึกนะครับกับคาชินโคจิโดยคาชินโคจินั้นพยายามอธิบายนะครับว่าวิชานินจาห้วงมิตินั้นมันมีพื้นฐานหรือว่ารากเดียวกันนะครับมาจากโอซึซึกิที่มีความสามารถในการเหาะเหินจึงทำให้สามารถย้ายร่างนะครับไปสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับในชั่วพริบตานะครับโดยไม่ได้มีข้อแม้ว่าเป้าหมายนั้นจะต้องเป็นตนเองหรือว่าคนอื่นโดยคาชินโคจิก็บอกแล้วว่าจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยทางด้านโบรูโตะนั้นเนี่ยเคยใช้ได้หลายหนแล้วนะครับแต่ก็คือเป็นเรื่องบังเอิญซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุนะครับภายใต้ข้อแม้ต่างๆนะครับจึงไม่สามารถทำได้ซ้ำสองหรือพูดง่ายๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่โบรูโตะนั้นไม่สามารถควบคุมได้ในตอนนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากนี้ หก ปีนะครับโบรูโตะจะสามารถทำได้สำเร็จคาชินโคจิจึงคิดว่าจะดึงวิชาเนี่ยหรือความสามารถนี้นะครับมาให้โบรูโตะนั้นได้เรียนรู้ก่อนในตอนนี้และมันจะเป็นวิชาที่โบรูโตะนั้นพัฒนากลายเป็นวิชานินจาที่ใช้ในการย้ายร่างนะครับไปสถานที่ต่างๆได้ดังใจหรือใช้จักระของตนเองได้นะครับด้วยเหมือนการยัดจักระเข้าไปนะครับในวัตถุต่างๆเช่นโลหะอย่างเงี้ยและให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้เองเช่นอาจจะเป็นนะครับดาวกระจายนินจาอย่างเงี้ยคือโบรูโตะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องปาไปเองแล้วมันสามารถ control ได้นะครับโดยการใช้จักระในการควบคุมหรือนะครับถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยเนี่ยมันก็คือวิชาเทพสายฟ้าเหินนะครับซึ่งคาชินโคจิก็บอกแล้วครับว่าใช่แล้วมันเป็นการใช้ชื่อเดียวกันนะครับกับวิชาของปู่ของโบรูโตะหรือโฮคาเงะรุ่นที่สี่มินาโตะนะครับประเหมือนกับว่านะครับก็คือทางด้านโบรูโตะนั้นเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อวิชาเองด้วยแต่จริงๆแล้วนะครับไอวิชาเนี่ยที่โบรูโตะตั้งว่าเทพสายฟ้าเหินนั้นเนี่ยหมายถึงคนในอนาคตนะที่คาชินโคจิไปมองอนาคตโดยบอกแล้วว่ามันคนละวิชากันเลยนะครับเพียงแค่ว่ามันบังเอิญเนี่ยชื่อเดียวกันเพราะว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้จักวิชาเทพสายฟ้าเหินของจริงว่าเป็นยังไงแต่มันเหมือนเป็นการคิดค้นของโบรูโตะละกันที่บังเอิญเนี่ยไอเทพสายฟ้าเหินเวอร์ชันของโบรูโตะนั้นมันดันมีนะครับผลลัพธ์เนี่ยที่คล้ายคลึงละกันกับทางด้านเทพสายฟ้าเหินเวอร์ชัน original นะครับแต่บอกก่อนว่ามันแค่เกือบเหมือนนะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆขนาดนั้นโบรูโตะได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับตกใจเลยเลยบอกแล้วว่าอัจฉริยะเลยเหรอรู้สึกกดดันตัวเองตอนนี้เป็นบ้าเลยฉันในตอนนั้นมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าโบรูโตะก็ฝึกในการใช้นะครับโดยคาชินโคจิก็บอกแล้วว่าตัวกลางที่ที่สุดละกันในการแบบว่าเอาจักระใส่เข้าไปนั้นเนี่ยก็คือโลหะนะครับจึงทำให้โลหะเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากที่สุดแล้วที่จะทำให้โบรูโตะนั้นฝึกฝนนะครับวิชาเทพสายฟ้าเหินเวอร์ชั่นของตนเองโบรูโตะได้ยินแบบนั้นจากตอนแรกเนี่ยที่ฝึกเป็นดาวกระจายนะครับก็เลยคิดว่าถ้าแบบนี้ดาบก็ใช้ได้สิทางด้านคาชินโคจิก็เลยบอกแหละครับว่าได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวกระจายมีดสั้นนะครับหรืออะไรต่างๆขอเป็นเพียงแค่โลหะที่เป็นตัวกลางเท่านั้นสามารถใช้ได้หมดเลย ยิ่งอยู่ในขอบเขตที่ตามองเห็นแล้วก็นะครับจะทำให้สามารถย้ายร่างเข้าไปได้อย่างสะดวกด้วยโบรูโตะได้ยินแบบนั้นก็เลยเกิดข้อสงสัยแล้วว่ามันต้องภายระยะตาเห็นนั่นเหรอถ้าแบบนั้นเนี่ยถ้าจะใช้วิชานี้เนี่ยไกลๆมันก็ยากนะสิทางด้านกาชินโคจิจึงอธิบายโดยบอกแล้วครับว่าก็แน่นอนว่านะครับวิธีใช้วิชาเนี่ยก็คือเป็นการ mark เอาไว้นะครับว่าจะไปจุดนั้นนะหมายถึงไปจุดที่โลหะอยู่แต่ถ้าโลหะนั้นอยู่อันนึงทิศเหนืออันนึงทิศใต้นะครับและโบรูโตะจับจักระปั๊บเนี่ยมันจะทำให้โบรูโตะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะไปโผล่ทิศไหนกันแน่นะครับ feel แบบว่าถ้าจับผิดมันก็แย่เลยในท้ายที่สุดแล้วถ้ามองเห็นด้วยตาจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าแต่ก็มีการบอกแหละครับว่าไอ้ถ้าไอ้ตัวกลางเนี่ยหรือว่าไอ้ที่เป็นโลหะนั้นเนี่ยมีอันเดียวชิ้นเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกมันอยู่ที่สถานการณ์มากกว่าคาชินโคจิก็เลยบอกแหละครับว่านะครับมันจึงมีไอเดียนะครับในการสร้างโลหะสิ่งๆนั้นเนี่ยสร้างเป็นสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อให้โบรูโตะนั้นเนี่ยสมมติอยู่ไกลๆนะครับไม่ได้เห็นโลหะนั้นแต่มันรู้ไงมันสัมผัสได้นะครับว่ามันต่างกันนะจึงทำให้สามารถนะครับไปในจุดนั้นหรือจุดที่ตัวเองต้องการได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นถึงแม้ไม่อยู่ตรงนั้นแต่มันก็ยากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิที่สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งถึงจะสามารถแยกสิ่งสิ่งนั้นได้โดยคาชินโคจินั้นพยายามเตือนสติโบรูโตะได้บอกแล้วว่าในตอนนี้โบรูโตะนั้นน่ะถือว่าก้าวหน้านะเพราะว่าได้รู้ว่าหลักในการใช้เป็นอย่างไรมันแตกต่างจากตัวโบรูโตะในอนาคตนะครับที่ต้องสะสมเวลาหลายปีเลยกว่าจะทำได้แต่สิ่งหนึ่งคือโบรูโตะนั้นจะต้องไม่ประมาทนะครับก็คือต้องตั้งใจฝึกอย่างหนักเพื่อจะได้วิชานี้มานะครับเพราะไม่งั้นแล้วก็ก็จะไม่สามารถสำเร็จได้อย่างถ่องแท้และหลังจากนั้นโบรูโตะก็คิดแหละครับว่าถ้าแบบนี้เนี่ยเราก็รู้ทั้งอนาคตที่ดีและอนาคตที่ร้ายถ้าแบบนั้นเนี่ยก็ไปบอกคนอื่นเลยสิจะได้นะครับเปลี่ยนอนาคตได้แต่คาชินโคจิก็บอกแหละครับว่าพูดไปเนี่ยก็เหมือนประชดแต่ยิ่งมีคนรู้มากเท่าไหร่อนาคตนั้นยิ่งเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปมากเท่านั้นนะครับพอรู้นี่แหละเลยปฏิบัติไม่เหมือนก่อนจึงทำให้นะครับอนาคตนั้นแตกออกไปมากมายเลยทำให้ยากแก่การคาดเดาเพิ่มขึ้นไปอีกและคาชินโคจิก็เตือนในตัวของโบรูโตะแหละครับว่ายิ่งรู้อนาคตมากเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีขนาดนั้นเพราะว่ายิ่งมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ตัวของโบรูโตะเองนะครับจะเป็นจุดเอกเทศหรือเอาง่ายๆนะครับตัวของโบรูโตะนั้นจะเริ่มหลุดนะครับจากชะตากรรมชีวิตที่เคยมีอยู่นะครับแล้วก็เตือนด้วยแหละครับว่าในตัวของเอดาในอนาคตนั้นก็จะเหมือนโบรูโตะนะครับจะเป็นตัวจุดเอกเทศด้วยเช่นกันและการถูกตัดไปที่ฝั่งของเอดาซาราดะแล้วก็ทางด้านหัวหน้าห้องนะครับโดยเอดาก็พูดแหละครับว่าสาเหตุที่โบรูโตะนั้นเนี่ยก็คือไม่พูดไม่บอกอะไรกับพวกเราเลยเพราะว่าตั้งใจนะครับจะปกป้องให้ทุกคนนั้นไม่ต้องไปเจอกับเรื่องร้ายๆซึ่งซาราดะก็เห็นด้วยนะครับว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยก็คือเป็นพวกที่ชอบแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างฝั่งโคโนฮะเองก็เหมือนกันนะครับดันมองว่าศัตรูเนี่ยก็คือเป็นโบรูโตะจึงทำให้นะครับแทนที่จะได้ร่วมมือกันกลับกลายเป็นศัตรูกันนะครับเป็นสิ่งที่ลำบากเลยและทางด้านซาราดะก็เลยถามนะครับว่าโบรูโตะในตอนนี้อยู่ที่ไหนหัวหน้าห้องก็เลยบอกแหละครับว่าบางทีแล้วโบรูโตะเนี่ยคงไม่อยากให้พวกเรารู้หรอกว่าตัวของโบรูโตะอยู่ที่ไหนนะครับเพราะถึงแม้ว่าพวกเรานั้นเนี่ยจะเข้าข้างโบรูโตะก็ตามทีแต่เรานั้นเนี่ยก็แทบไม่ได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงจากโบรูโตะเลยนะและหัวหน้าห้องก็แนะนำแหละครับว่าในตอนนี้ซาราดะหรือใครก็แล้วแต่นั้นไม่ควรไล่ตามโบรูโตะซาราดะก็เลยพูดแหละว่าพูดแบบนั้นได้ยังไงนะครับรู้หรือเปล่าว่าโบรูโตะเนี่ยตอนนี้จะเป็นจะตายก็ไม่รู้หากเขานั้นรับมือคนเดียวแบบนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่สิ้นคิด มากๆแต่ทางด้านของหัวหน้าห้องก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆพวกเรานั้นอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้โบรูโตะนั้นอันตรายก็เป็นไปได้นะครับโดยหัวหน้าห้องก็พูดแหละว่าต้องลองมองในมุมของโบรูโตะด้วยบางทีแล้วโบรูโตะนั้นก็อาจจะไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่สถานการณ์ต่างๆนั้นมันบังคับให้ทำแบบนี้และก็ไม่ใช่โบรูโตะเท่านั้นที่คิดแบบนั้นนะครับตัวเธอเองก็คิดแบบนั้นด้วยเช่นกันและอยู่ดีๆนะครับหัวหน้าห้องก็พูดเลยแหละว่าจริงๆแล้วเธอก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยชอบโบรูโตะคุงอยู่ไอ้ที่บอกเนี่ยไม่รู้ว่าบอกเพราะว่าอยากจะบอกหรือว่าอยากจะกักตัวโบรูโตะซาราดะหรือเปล่านะแต่อยู่ดีๆก็พูดเรื่องนี้มานะครับสำหรับหัวหน้าห้องแล้วก็มีพูดเหน็บแนมนะครับในตัวของซาราดะด้วยแหละครับว่าทั้งๆที่รู้เนี่ยว่าฉันชอบโบรูโตะแต่เธอเนี่ยก็โผล่เข้าไปกอดเขาเนี่ยเป็นคนแรกก่อนเพื่อนเลยนะเรียกได้ว่านะครับอีกหน่อยเนี่ยมีตบกันแน่นะสองคนนี้โดยหัวหน้าห้องก็พูดต่อโดยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วฉันก็เข้าใจนะความรู้สึกของซาราดะว่าสถานการณ์แบบนั้นจะทำแบบนั้นก็ไม่แปลกแต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าซาราดะคิดยังไงกับโบรูโตะต่อหน้าเธอนะครับเธอนั้นอยากจะรู้เหมือนกันเอดาที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับก็ feel แบบอึดอัดสุดๆเลยนะทำไมอัวต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับก็อยากจะสอใส่เกือกด้วยเช่นกันนะครับบรรยากาศมันมาคุมากๆเลยสนุกสุดยอดเลยนะครับเอาอีกเอาอีกพูดให้เยอะนะครับอยากจะรู้เรื่องชาวบ้านเหมือนกันและหลังจากนั้นนะครับหัวหน้าห้องที่อายนะครับก็เลยวิ่งหนีไปซาราดะพยายามเรียกว่าหัวหน้าห้องแต่หัวหน้าห้องก็บอกเลยแหละครับว่าเมื่อไหร่จะเลิกเรียกฉันว่าหัวหน้าห้องสักทีแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับทางด้านชิกามารุนั้นติดต่อมาเพื่อต้องการคุยกับเอดาในบางสิ่งบางอย่างหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับพวกคนแก่เนี่ยก็คุยกันนะครับว่าทำไมปล่อยนะครับให้นินจาสองคนนั้นเนี่ยก็คือหลุดไปได้คนแก่คือไดเมียวนั่นแหละก็พูด feel แบบนั้นนะครับซึ่งง่ายๆในตอนนี้พวกผู้ใหญ่นั้นเริ่มเร่งรัดแล้วนะครับว่าให้ต้องจัดการพวกโบรูโตะให้ได้หลังจากนั้นเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ชิกามารุนะครับที่อยู่กับเอดานะครับก็มีการพูดคุยกันประมาณนึงแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์ของกาอาระในตอนนี้ว่ากาอาระนั้นนะครับอยู่สถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับชิกามารุก็คิดแหละครับว่าต้องหาวิธีบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อจัดการกับปัญหานี้ให้ได้แต่นะครับเอดาก็บอกแล้วครับว่าไอ้ที่พูดไปเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเป็นภาพที่เห็นเมื่อหลายชั่วโมงก่อนเพราะในตอนนี้นะครับไม่สามารถเห็นได้แบบ real time แล้วเพราะว่าในกลุ่มพวกนั้นมีตัวหนึ่งนะครับเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะตอนที่เอดานั้นพยายามจ้องมองอยู่สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็พยายามจ้องตากลับจึงทำให้เธอนั้นไม่ได้สามารถนะครับจะดูต่อได้แต่หลังจากนั้นเอดานะครับพยายามยิงคำถามใส่ชิกามารุโดยบอกแล้วว่าเป็นฝีมือชิกามารุใช่ไหมที่ให้มิซึกินั้นเป็นคนปล่อยโบรูโตะออกไปนะครับแต่ชิกามารุนั้นก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องและเอดาก็บอกแล้วว่าในตอนนี้คาวากิเองนะครับก็ตกลงปรงใจในการร่วมมือกับเขาแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับพวกปรึกษาเทวะนะครับอย่าไปเกะกะกับพวกเขาก็พอแต่ทางด้านนะครับชิกามารุก็เลยถามเอดาแหละว่าได้เห็นหน้านะครับคนที่ร่วมมือกับโบรูโตะหรือเปล่าที่เป็นปริศนาอยู่ในตอนนี้นะครับแต่เอดานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ชิกามารุนั้นก็สงสัยแหละครับว่าน่าจะใช่คาชินโกจิหรือเปล่าทางด้านเอดาก็เลยตอบแล้วว่าหัวแหลมดีนะครับสมแล้วนะครับที่เป็นชิกามารุที่รู้นะครับว่าคนที่ร่วมมือนั้นก็คือนะครับคาชินโคจิและหลังจากนั้นกบก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วก็บอกแล้วว่าฟังให้ดีนะบอกแต่จุดสำคัญก็พอไม่ต้องถามอะไรเข้าใจไหมโดยเป็นการบอกนะครับกับชิกามารุได้พูดเลยแหละว่า ซารุโทบิโคโนฮามารุอุจิวะซาราดะแล้วก็มิซึกิส่งสามคนนี้ไปยังแคว้นคาเซโนะคุนิซะแล้วก็พูดต่อเลยแหละว่าริวหรือมิซึริน่าจะปรากฏตัวที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือไม่งั้นก็อาจจะโผล่มาทั้งคู่เลยให้ร่วมมือกับนินจาซึนะสองคนจัดการพวกมันซะทางด้านนะครับชิกามารุได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดเดี๋ยวก่อนสิหมายความว่าอะไรอธิบายมาด้วยขอเหตุผลด้วยละกันส่วนกบคังคาชิงคุจิก็บอกแล้วว่าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องถามถ้าพวกเขาไม่ยอมรับฟังนายก็คิดหาเหตุผลให้ฟังขึ้นละกันอีกเรื่องเนี่ยอย่าปล่อยให้อุซึมากิฮิมาวาริออกไปนอกโคโนฮะเป็นอันขาดเลยแม่นั่นโดนจูราเนี่ยหมายหัวเอาไว้แล้วหากปล่อยให้ออกนอกหมู่บ้านแล้วเหรอก็เรียกได้ว่ามีเรื่องแม่นั่นต้องตายแน่นอนโชคยังดีนะที่จูราเนี่ยตีค่าว่าโคโนฮะนั้นมีค่าไว้สูงมากกว่าทำลายไม่งั้นแล้วเหรอก็หมู่บ้านเละตุ้มเป๊ะแน่นอนในทางกลับกันจูล่าเนี่ยมายังร้านหนังสือหรืออะไรให้นายช่วยสั่งเอาไว้ด้วยว่าให้แต่กับมันเหมือนกับลูกค้าทั่วไปแล้วกันนะแล้วก็เตือนด้วยนะครับว่าห้ามไปกระตุ้นนะครับในตัวของจูราเป็นอันขาดเลยหลังจากนั้นนะครับก็เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปเป็นทีมเจ็ดนะครับที่จะต้องไปทำภารกิจซึ่งแน่นอนว่านะครับก็น่าจะเป็นคำสั่งนะครับของชิกามารุนั่นแหละที่ได้รับมานะครับจากกบอีกทีนึงแล้วเราก็จะได้เห็นว่าพวกเขานั้นไปถึงแคว้นนะครับคาเซโนะคุนิแล้วแล้วก็กำลังร่วมมือกับนินจาของแคว้นนั้นด้วยและพวกเขานั้นก็ไปส่องหาข้อมูลนะครับและในท้ายที่สุดแล้วก็เจอนะครับพวกปรึกษาเทวะแล้วแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับโบรูโตะ Two Blue Vortex นะครับกับพวกปรึกษาเทวะสองคนที่ปรากฏขึ้นนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้เดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นหนึ่งตอนที่ผมรู้สึกว่าลุ้นเลยนะเพราะว่าข้อมูลต่างๆนั้นมาเต็มเลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ